สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศร Channel คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะทุ่งนานะครับ มาเบิ่ง อ่าถั่วนะครับ ถั่วที่ปลูกตามคะนานะครับ เวลาเห็นนานะครับ อันนี้อ่าเป็น ถั่วที่ ปลูกไว้หิมไร่นานะครับ หรือ หิมอ่าหิมคะนานะครับ ที่ปลูกเขาแล้วก็ อ่าทำการหยอดเม็ดถั่วแล้วก็ อ่าปักไม้ให้ถั่วได้ลามขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวสิพามาชมเลยนะครับว่าเอาวิถีชีวิตการทำเกษตรผสมผสานนะครับสิเป็นแนวใดนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ภาพของ ผืนนานะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำไหลผ่านตลอดนะครับ อ่าซึ่งน้ำนี้ก็มาจากอ่าเขื่อน อ่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อนะครับผมนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับต้นถั่วนะครับ อ่าชาวบ้านอ่าชาวนาแถวนี้เพิ่นสิปลูกอ่าใส่ หิมไร่นานะครับ หรือคันแทนานะครับ เป็นแถวเป็นแนวไปนะครับ ก็ถือว่าอ่าแต่ละต้นแต่นั้นก็คือสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเป็นการอ่าเพิ่มผลผลิตให้กับครอบครัวอีก เอาวิธีหนึงนะครับ โดยการที่บ่ต้องทำคูทำแปลงนะครับ ถือว่า อ่า เป็น เศรษฐกิจแบบผสมผสานนะครับผมชาวบ้านแถวนี้นะครับที่
ส่วนของ
อ่าเพิ่นเห็นนาแล้วก็ อ่าเพิ่นก็ได้ ยอดเม็ดถั่วแล้วก็ปลูกถั่วไว้นะครับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ ไปตาม คันนานะครับ ถั่วกำลัง ออก หมากนะครับ ถือว่าสวยนะครับ หมากยาวนะครับ ถั่วถั่วอ่า อ่าพันธุ์นี้นะครับ แต่ยังบ่แก่นะครับ พอดี กำลังงามนะครับ จะเห็นวิวภูเขานะครับ อ่าเป็นเขาหัวช้างนะครับของภู อ่าบ้านน้ำก้อนะครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับไกลๆพุ่น มองเห็นไกลๆพุ่นก็แม่นเบิดนะครับ เป็น อ่าข้างหมากถั่วเพิ่นนะครับ พื้นที่นะครับเพิ่นก็ อ่า ทำเกษตร แบบผสมผสานแบบนี้นะครับ ในช่วงเฮ็ดนานะครับเพิ่นก็สิได้ยอด ถั่วไว้ตามคันนานะครับ แบบนี้นะครับ แบบที่เห็นนี่นะครับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ ไปตาม คันไร่คันนานะครับ สุดลูกหูลูกตานั่นก็ อ่าคือกันนะครับ เป็น ต้นมะถั่วนะครับ ที่ได้ปลูกแล้วก็ ซักไม้ให้มันลามขึ้นไปนะครับ ให้พันธุ์ขึ้นไป อ่ารอบๆนะครับ ก็สร้างรายได้นะครับให้กับอ่าเกษตรกรแถวนี้นะครับ ก็ถือว่าบ่ได้ท่าเพียงแค่เก็บผลผลิต เก็บการเก็บเกี่ยวทาง อ่า ข้าวนะครับ ก็มี ในช่วงเวลาที่ข้าวยังบ่ออกลูกออกผล เราก็เก็บถั่วไปขายได้นะครับ เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปจากช่องอดิศร Channel นะครับตลอดมานะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศร Channel ด้วยนะครับ